คุณรู้ไหมคะว่าทำไมผู้ชายเนี่ยเขาถึงหลงไหลเมียน้อยมากกว่าเมียหลวง
เฮ้อไม่รู้ค่ะ
หลายๆคนนะคะที่ส้มเคยได้ยินมาเขาก็จะบอกว่าผิดกลิ่นกลิ่นใหม่ของใหม่ผู้ชายไม่รู้จักพอนู่นนี่นั่นโอเคอันนั้นก็มีส่วนอยู่แล้วล่ะ
นี่พูดถึงคนหรือหมาคะ เพราะหมามันชอบดมกลิ่นตูดหมาอีกตัวหนึ่งเวลาเพิ่งเจอกันใหม่ๆ เอาแหละ มาฟังนางกันต่อ
ถ้าเขาพอเขาคงไม่ไปมีคนอื่นแต่เหตุผลที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยหลงรักหลงไหลเมียน้อยแบบหัวปักหัวปั๊มมันเป็นแบบนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ของเมียน้อยกับเมียหลวงเนี่ยเขามาคนละวัตถุประสงค์เลย เมียหลวงเนี่ยเขาอยากเป็นเมียที่ดีได้แต่งงานถูกตามครรลองของธรรมเนาะเขาก็อยากที่จะเป็นภรรยาที่ดีแต่เขาเข้าใจว่าการเป็นภรรยาที่ดีคือการเป็นแม่บ้านที่ดีการซื่อสัตย์ต่อสามีคือการที่เป็นแม่ที่ดีของลูกนึกออกไหมคะเขาก็จะคิดว่าสิ่งนั้นคือสมบูรณ์แบบละ
แล้วข้อเหล่านี้มันผิดตรงไหน
แต่เมียน้อยค่ะวัตถุประสงค์ของเขาคือการจะแย่งสามีของเรา ไปจากเราเขาจะทำทุกอย่างให้ผู้ชายเนี่ยหลงไหลแล้วก็รักเขาดังนั้นค่ะคุณจะสังเกตได้ว่าเมียน้อยเนี่ยมักจะสวยกว่าเมียหลวงเลยมักจะแซ่บกว่ามักจะหุ่นดีกว่ามักจะเอาอกเอาใจกว่ามักจะแบบว่าฉอเลาะกว่า
มักจะผิดศีลธรรมมากกว่า มักจะเห็นแก่ตัวมากกว่า มักจะหน้าด้านมากกว่า มักจะเก่งแต่เรื่องเหี้ยๆมากกว่า เมียหลวงไม่ต้องเสียใจหรอกค่ะ ถ้าไม่เก่งเรื่องเหล่านี้เท่ากับเมียน้อย
คุณต้องยอมรับความจริงก่อนค่ะว่าผู้ชายเนี่ยเป็นเพศที่อ่อนไหวโอนเอ็นมากกว่าผู้หญิงคือรักง่ายหน่ายเร็วกว่าผู้หญิงอันนี้เราต้องยอมรับว่ามันเป็นธรรมชาติอะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้ชายเขาเป็นแบบนี้จริง
พูดถึงผัวคุณเหรอคะ
ๆดังนั้นค่ะเรารู้ว่าจิตใต้สำนึกลึกๆสัญชาตญาณของผู้ชายเนี่ยเป็นพวกสัตว์ประเสริฐที่หิวโหย
ต้องขอโทษผู้ชายที่ทำดีมาตลอดแต่เสือกโดนผู้หญิงคนนี้ดูถูก อยู่ดีๆก็ลากคุณเข้าไปในกลุ่มคนเลวแล้วติดป้ายว่าเป็นสัตว์ประเสริฐที่หิวโหยไม่รู้จักความเพียงพอ ฝ่ายหญิงจะยอมไหมถ้ามีผู้ชายมาลงคลิปพูดใส่ฝ่ายหญิงแบบนี้ อ้าวไปต่อ
นะคะเราแต่งงานกับเขาไปแล้วเราจะต้องเป็นเมียหลวงที่นิสัยเมียน้อยบ้านที่สะอาดไม่ได้ทำให้สามีมีความสุขค่ะเป็นแม่ที่ดีของลูกยังไม่ได้ทำให้สามีมีความสุขค่ะแค่ทำให้ครอบครัวมั่นคงและดูดีในสายตาของคนรอบข้างหรือสังคม
แต่เป็นแม่ที่ดีและเก็บกวาดบ้านไปด้วยมันยากมันเหนื่อยกว่าที่จะมานั่งสวยทั้งวี่ทั้งวันแล้วไม่ทำหาอะไรเลยนอกจากไถเงินของผัวคนอื่น นี่มันเป็นสิ่งที่น่าประทับใจอย่างนั้นเหรอ การที่ทำหน้าที่ที่ถูกต้องให้สังคมมองว่าครอบครัวของคุณดูดีมีความมั่นคง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและไม่สร้างปมด้อยให้กับลูก ยังดีกว่าให้สังคมนินทาด่าว่าแย่งผัวชาวบ้านหน้าด้านทำลายจิตใจลูกและเมียเขา
แต่เมียที่ดีแท้ที่จริงแล้วค่ะคือเรื่องอย่างว่ามันต้องดีและหลายๆคอมเมนต์นะคะจะเข้ามาคอมเมนต์ว่าคือเขาทำดีแล้วก็ยังไปคือแซบแล้วก็ยังไปโอเคมันก็อาจจะมีที่ทำไปแล้วแล้วไม่เห็นผลดีผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่ต้องการแต่ส่วนใหญ่มันจะน้อยค่ะเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยส้มจะบอกงี้ค่ะส่วนใหญ่เลยผู้หญิงชอบดูแลตัวเองชอบเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนที่ผัวของเราเนี่ยไปรักคนอื่นแล้วที่มันขู่ไม่กลับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดว่าแต่งงานกันแล้วเราก็ อยู่แบบหน้าที่ไปให้แม่งเอาเหมือนแบบหน้าที่ไปไม่ได้มีความจี๊ดจ๊าดไม่ได้มีความเร้าใจไม่ได้มีความตื่นเต้นแล้วคุณบอกว่า ฉันทำดีแล้วทำทุกอย่างแล้วผู้ชายก็ยังไปเดี๋ยวค่ะ สิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำดีแล้วอ่ะคุณทำดีแล้วจริงๆหรือว่าคุณแค่คิดไปเองคุณแซบบนเตียงพอหรือยังอันนี้มันสำคัญต่อผู้ชายคุณต้องยอมรับก่อนว่าสำคัญกับผู้ชายคุณดูสวยจนให้สามีคุณหึงหวงหรือยัง
ถ้าผัวคุณยังไว้ความสำคัญผิดที่แบบนี้ ก็ถือว่าใช้สมองควายคิดแล้วค่ะ ความสวยและเรื่องบนเตียงปรับปรุงใหม่ง่ายและปฏิบัติง่ายกว่าต้องมาคอยดูแลลูกให้โตเป็นคนดีและเก็บกวาดบ้านไปเรื่อยๆให้มันน่าอยู่นะคะ อันไหนงานหนักกว่ากันแล้วสมควรได้รับการตอบแทนที่ดี เอาไปคิดกันเองก็แล้วกัน
เดี๋ยวส้มจะยกตัวอย่างนะคะตัวส้มเลยง่ายๆขี้เกียจไปยกตัวอย่างไกล ตัวส้มเองค่ะถึงแม้ว่าส้มจะเป็นบอสคนอื่นจะไม่มองว่าส้มเป็นคนที่ทะลึ่งหรือว่าเรื่องอย่างว่าจิจาดคนภายนอกจะมองว่าส้มเป็นคนที่บุคลิกเป๊ะมาก
แต่เจนมองคุณว่าแปลกค่ะ
แต่พอส้มอยู่กับสามีส้มจะเป็นคนที่นุ้งนิ้งแล้วเวลาที่ส้มไปไหนเนี่ยส้มจะทำตัวสวยแล้วตัวส้มเนี่ยจะหอมหมดเลยทั้งหัวจนถึงปลายเท้าคือไม่ใช่แต่ผัวคนเดียวที่ได้กลิ่นนะคะคือคนรอบข้างเนี่ยจะได้กลิ่นที่หอมหอมบุคลิกภาพที่สวยๆของเรา และส้มนะคะจะทำให้สามีของส้มรู้สึกเสมอว่า ส้มเนี่ยคือเป็นของอร่อยนะเป็นของดีนะถ้ายูอ่ะไม่เห็นคุณค่าผู้ชายคนอื่นเขารออยู่ส้มทำให้สามีของส้มหลงไหลส้มแบบนี้แล้วรู้สึกว่าไม่อยากสูญเสียส้มไปแต่ถ้าส้มคิดว่าส้มทำดีที่สุดแล้วจริงๆคือเรื่องบนเตียงก็จี๊ดจ๊าดเรื่องการหน้าที่การงานก็ดีถ้าเราให้เขาแบบเพียงพอแล้วอะค่ะแล้วแม่งยังไปอีกอะคุณต้องปล่อยให้เขาไปแล้วคุณก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะบางคนเนี่ยค่ะต่อให้เราดีจริงๆแค่ไหนอะเขาก็ไม่เพียงพอคือปรับเปลี่ยนสันดานเขาไม่ได้เราต้องปล่อยไปเราไม่ต้องไปทุกข์กับผู้ชายแบบนี้
อ่ะโถยแล้วจะมาบอกให้ทำตัวเป็นเมียน้อยตอนแรกทำไมคะ ถ้าคุณไม่มีเคล็ดลับที่จะทำให้ผัวของคุณหลงคุณไม่ไปไหนจริงๆ มันเสียเวลาไหมเจ๊ ใครเป็นผัวผู้หญิงคนนี้คงปวดหัวตายห่าไปแล้วมั้ง
แต่แท้ที่จริงแล้วอะค่ะที่เราบอกว่าเราดีพอเนี่ย เราดีเรื่องอะไรต้องแยกให้ออกนะแม่ที่ดีของลูกแม่บ้านที่ดีของบ้านหรือพนักงานที่ดีในที่ทำงานอะมันไม่เกี่ยวกับโสเภณีที่ดีอยู่บนเตียงของสามีนะมันคนละส่วนกัน
มันคนละเรื่องกันเลยเจ๊ เมียและแม่ที่ดีก็มีหน้าที่ดูแลผัวและครอบครัวของเขาไป พนักงานที่ดีจะทำตามนโยบายของบริษัทที่จ้างเขา สองหน้าที่นี้ไม่เกี่ยวกับการแลกหมีเพื่อเงินอย่างเดียว ส่วนโสเภณีแค่ตามเงินของลูกค้า ไม่แคร์ว่าชายคนนี้จะมีลูกมีเมียแล้วหรือยัง เพราะนี่คืออาชีพหาเงินของโสเภณีทั่วๆไป มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ จะเอามาเทียบกันทำไม เราหันมาพูดถึงผัวดีกว่า ว่าดีพอหรือยัง ทำผิดศีลธรรมไหม ไปราดอยู่ที่บาร์ทำไม กลับไปหาลูกหาเมียที่บ้านเดี๋ยวนี้ แล้วเลิกนิสัยเห็นแก่ตัวได้แล้ว
ส้มเคยคิดว่าถ้าวันหนึ่งส้มแม่งขี้เกียจแล้วอะไม่อยากให้ผัวเราแล้วอะแต่เขายังรักเราอยู่ไง
วันที่คุณไม่เต็มใจกับเขาแล้ว คุณคิดหรอว่าเขาจะยังคงรักคุณอยู่ พูดอย่างกับผัวของคุณไม่มีหัวสมองคิดเอง
ส้มจะให้สามีส้มไปแต่งงานใหม่ไปมีผู้หญิงใหม่แต่ไม่ต้องเลิกกับส้มอะ
โอ้โห ยอมให้แต่งงานกับคนใหม่ แต่คนเก่าสลับมาเป็นเมียน้อยแทน คือนางยังไม่อยากเลิก ไม่ว่าเขาจะแต่งงานใหม่ไปแล้ว นี่มันนิสัยเมียน้อยไม่ใช่เหรอคะ วันไหนที่เขาไปคบกับคนใหม่แล้วจริงจังไปถึงขั้นแต่งงานก็แสดงว่าคุณเป็นหมาหัวเน่าไปแล้วค่ะ
คือส้มก็จะไปหลั่นล้าไปเที่ยวกับลูกไปต่างประเทศ ใช้ชีวิตอิสรภาพไปแล้วก็ให้ผู้หญิงคนไหนที่มาปรนเปรอสามีส้มได้ส้มไม่จะให้เลยถ้าเราไม่อยากให้เขาแล้วนะ
ฝันไปไกลจากความเป็นจริงเหลือเกินผู้หญิงคนเนี้ย ยิ่งไม่ให้เขาเขาก็ยิ่งไม่สนใจคุณเด็กไปสนใจเมียใหม่ที่เอาใจเก่งดีกว่าแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องดูแลคุณต่อไปถ้ามีเมียใหม่ แต่ยังไงพ่อก็ต้องรับผิดชอบลูกใช่ไหมคะคุณถึงได้กล้าพูดแบบนี้เพราะเอาลูกมาเป็นตัวประกันใช่ไหมคะ เมียคนใหม่เขาไม่ยอมแชร์ผัวหรอกค่ะ ในเมื่อเขาเคยเป็นเมียน้อยมาก่อนเคยแย่งผัวแย่งสิ่งของสมบัติจากคุณนอกจากลูกของคุณอันนี้คุณเอาไปคนเดียวเถอะ จะมีหรือที่เมียใหม่จะพอใจกับการแบ่งปันเงินและเวลาของผัวให้กับคนเก่าในเมื่อแย่งมาได้สำเร็จแล้วนางพูดอย่างก็รู้ว่าถ้าเหี่ยวเมื่อไหร่ผัวทิ้งทันทีถึงได้ยอมเมียน้อยล่วงหน้าไว้ก่อนทั้งที่เมียน้อยยังไม่มีตัวตนอยู่จริง แบบ ฉันต้องเป็นคนแรกที่จะบอกผัวว่าเบื่อ ต้องเป็นคนแรกที่จะบอกว่าเลิกแล้วต้องเป็นคนแรกที่จะเดินออกไปก่อนเพื่อเก็บศักดิ์ศรีเอาไว้เพราะฉันจะเลิกเอาไว้ก่อนนี่ไม่ใช่ความแข็งแกร่งนะคะแต่เป็นความที่มีกังวลสูงและกลัวความแพ้ความเสียศักดิ์ศรีและเสียหน้าถ้าผัวทิ้งขึ้นมาจริงๆเพราะความเหี่ยวยานของนางแต่ต้องถามก่อนว่าถ้าผู้ชายเขามีสันดานแบบนี้จริงๆคุณควรจะยื้อมันต่อหรือไม่
แต่ทุกวันเนี้ยเรายังแซบอยู่ เรายังสวยอยู่ เรายังทำให้สามีภาคภูมิใจเรื่องอย่างว่าแล้วก็เรื่องภายนอกอยู่ เรายังทำให้สามียังคงหลงไหลเรา แล้วก็หึงหวงเราจากเพศตรงข้ามที่มองเราได้อยู่
สาธุขอให้ผัวยังรักยังหลงคุณไปถึงวันที่คุณเหี่ยวยานนะคะ
ทั้งหมดที่ส้มทำเนี่ยค่ะ คือแปลว่าอะไร แปลว่าอยากให้สามีรู้สึกอิ่ม รู้สึกเต็มที่มีเราอยู่ เพราะว่าเรายังไม่อยากสูญเสียผัวของเราเนี่ยไปให้ผู้หญิงคนอื่นมาทำหน้าที่แทน
ยังไม่อยากสูญเสียให้คนอื่นทำหน้าที่แทน กลัวว่าผัวจะโดนแย่งไปก่อนเหรอคะถึงได้เอ่ยขึ้นมาก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้นสักอีกสงสารผัวคุณเหลือเกินที่ต้องมาหนักใจกับเรื่องที่เมียไม่ชมว่าซื่อสัตย์แต่หาว่าเป็นสัตว์ประเสริฐที่หิวโหยแล้วขู่ด้วยว่ายังมีชายคนอื่นสนใจนางอยู่นะ แถมจะเอาลูกไปอยู่ด้วยแล้วดูดเงินผัวผ่านทางเด็กผัวจะทิ้งคุณก็เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เขาไม่สบายใจ
สักวันหนึ่งนะคะ ถ้าทุกอย่างมันยังคงเป็นอย่างนี้อยู่อะคือผู้หญิงก็ไม่ดูแลตัวเองไม่ใส่ใจขาดตกบกพร่องเรื่องเหล่านี้สะสมสะสมอะเชื่อเถอะ มันมีวาระของมัน มันมีความอดทนของมันอยู่ ยังไงยังไงก็เลิก
ไม่ใช่ทุกเคสค่ะเพราะผู้ชายที่ดีก็มีนะคะอย่างเช่นพ่อบุญธรรมของเจนแฟนของเจนเพื่อนสนิทของเจนที่เป็นผู้ชายปู่ตาน้าลุงคือมีตัวอย่างเยอะให้เห็นแบบผู้ชายที่ให้ความสำคัญกับลูกกับเมีย ชายที่ไม่เจ้าชู้ไม่ผิดศีลธรรมไม่ทำให้ลูกกับเมียผิดหวังเพราะเขาเอาความภาคภูมิใจมาจากการที่มีครอบครัวที่อบอุ่นและมั่นคงที่เขาสร้างมาด้วยกันกับเมียซึ่งมีความลึกซึ้งกับมัน ชายที่ไม่ใช่พวกเห็นแก่ตัว ชายนะคะไม่ใช่ควายที่ยอมให้คนอื่นจูงออกไปอย่างง่ายดายเพราะเหตุผลตื้นๆอย่างที่หญิงคนนี้พูดถึงโตแล้วแก่แล้วต้องรู้จักแยกแยะให้เป็นนะคะ